จะมาบอกค่ะ คือจริงๆอ่ะมีตัวตนในความลับที่ปกปิดอยู่จริงๆแล้วเป้คือยมทูต <laughs> หากไม่อยากเป็นวิญญาณเร่ร่อนก็ยอมเป็นลมไปยมโลก เมื่อกี้มันโหดร้ายไปหน่อยนะทุกคนเอาใหม่เอาใหม่คือจริงๆแล้วตัวตนที่ปกปิดไว้อะก็คือนาค อยากจะพบข้าหรือ หากแหวกคงคาได้เจ้าคงได้พบ งา คือเคยเป็นนาคแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เป็นเพราะว่าว่ายน้ำไม่เป็นนะคะคือตอนนี้เป็นเมียหลวงถ้าฉันอยู่ต่ำกว่านี้นิดเดียวแล้วฉันจะตบคุณที่คว่ำไปต่อหน้าต่อตาคุณมากๆก็จะจิกหัวขึ้นมาประจานหน้าผมด้านหน้าระยะอายค่ะทุกคนจริงๆแล้วเมื่อกี้มันคือการแสดงมันโหดร้ายเกินไปนะคะคือจริงๆแล้วเป้อะเป็นมีพลังพิเศษหากเราไม่พูดออกไปคงไม่มีใครรู้ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาใหม่ค่ะทุกคนคือเมื่อกี้มันไม่มีใครรู้แม้กระทั่งตัวเองก็คือมันติดบั๊กนะทุกคนคืออันนี้จริงๆแล้วคือเป้อะเป็นยมบาลเมื่อใดที่เจ้าหมดอายุไขข้าจะเป็นคนตัดสินกรรมของเจ้าเองยมบาลกับยมโอเคทุกคนรอบนี้สุดท้ายจริงๆแล้วอันนี้คือความจริงจริงๆที่อยากจะบอกทุกคนจริงๆคือว่าเป้เป็นผู้กล้ายอมแพ้ซะไม่งั้นข้าจะใช้กำลังกับเจ้า คือเป็นคนไม่ได้ชอบใช้กำลังขนาดนั้นก็คือเมื่อกี้มันไม่ค่อยใช่ความจริงเท่าไหร่อะค่ะรอบนี้คืออยากจะบอกว่าเป็นมาเฟียก็มาดิครับใครใครเป็นยังไงเป็นยังไงเดินมาหาได้เลยใครมีปัญหามาหาเพ่รอบนี้สุดท้ายจริงๆแล้วคือไม่ได้เป็นคนชอบใช้กำลังและที่ผ่านๆมานะมันไม่ใช่อันเนี้ยจริงๆแล้วคือเป็นคนไร้หัวใจ เธอคิดจริงๆเหรอว่าฉันจะรักเธอจริงๆ คือว่าเมื่อกี้มันจบเศร้าไปนิดนึงนะคะก็ มาค่ะรอบสุดท้ายจะบอกความจริงแล้วคือเป็นน้อยหนา เจี๊ยบตัดยางเราทำไม เจี๊ยบ แบบ happy ending ได้ไหมคะคือนี่จะ10คลิปแล้วนะเนี่ยคือกี่คลิปแล้วไม่รู้แต่ว่ารอบนี้ความจริงแล้วค่ะคือเป็นสาวน้อยเวทมนต์